อาโน้ตเชิญยิ้มนะคะ
ครับ
ได้ตั้งใจที่จะแต่งเพลงนี้แบบ เอ่อ ตั้งใจมากๆ และขณะที่แต่งเพลงแต่งเนื้อร้องเนี่ยมีน้ำตาด้วย ใช้ความทุ่มเทในการแต่งเพลงนี้จริงๆแล้วแค่
ครับ
สี่ ชั่วโมง แต่
ครับผม
อืม
กระบวนการทั้งหมดเนี่ย สิบ วัน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้นอนแค่วันละ ห้า ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราก็คงอยากจะฟังเพลงเพราะๆเพลงนี้แล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าเทวดากลับฟ้าค่ะ จากอาโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
สิบสามตุลาคนไทยน้ำตาไหลท่วมแผ่นดินทั่วขวานทองทุกท้องถิ่นฟ้าคงได้ยินเสียงสะอื้นไห้ น้ำตาท่วมท้น ไหลหล่นกลับท่วมหัวใจเมื่อในหลวงท่านจากไป เสียงสะอื้นไห้จนฟ้าได้ยิน แงนคอตั้งบ่าบอกกับท้องฟ้าให้ฟ้าได้ฟังหัวใจคนไทยแทบพายพังวอนฟ้าจงฟังใจลูกพังสูญสิ้น ฝนหลังสั่งฟ้า หล่นปนน้ำตาไหลรินเจ็ดสิบล้านไทยหัวใจแทบสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินเจิงนองน้ำตา ก้ม ลงกราบที่ภาพในหลวงจากแดนแมนสวงที่สวรรค์ประทานมา ฟ้าสั่งมารับเทวดากลับคืนฟ้าพ่อไม่ได้ผิดสัญญาแต่ถึงเวลาที่พ่อ ต้องไป น้ำตาล้านหยด หลั่งลินรถทั่วพื้นดินตั้งแต่ชาวเขาชาวเราชาวดินพ่อคงได้ยินเสียงลูกร้องไห้ ลูกจะทำดีตามวิธีที่พ่อสอนไว้ พ่อหลวงคงหายห่วงใยเมื่อลูกหลานไทยมันทำความดี ก้ม ลงกราบที่ภาพในหลวงจากแดนแมนสวงที่สวรรค์ประทานมา ฟ้าสั่งมารับเทวดากลับคืนฟ้าพ่อไม่ได้ผิดสัญญาแต่ถึงเวลาที่พ่อ ต้องไป น้ำตาล้านหยด หลั่งลินรถทั่วพื้นดิน ตั้งแต่ชาวเขาชาวเราชาวดินพ่อคงได้ยินเสียงลูกร้องไห้ ลูกจะทำดีตามวิธีที่พ่อสอนไว้ พ่อหลวงคงหายห่วงใยเมื่อลูกหลานไทยมันทำความดี ในหลวงคงหายห่วงใยเมื่อชาติเชื้อไทยรักษามัคคี พ่อเสด็จสู่สวรรคาลัย นั่งมองเทียนชัยน้ำตาเทียนไหลเหมือนเรา
ครับผมอ
สวัสดี
อรุณสวัสดิ์
โน้ตเชิญยิ้มครับ
ค่ะอา
ครับ
สวัสดี
โนต
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
แม่ซึ้งจริงๆ
เทวดากลับฟ้านะครับ
ค่ะ
ซึ้งจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่กินใจมากเลยอาโนตเสียงมีสั่นเครือ
แล้ว
มีน้ำตาด้วย
ครับคือ
ค่ะ
บอกไม่ถูกครับอย่างที่ผมพูดว่า ในชีวิตผมไม่เคยเจอพระองค์ท่านเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ไม่รู้เป็นอะไรผมและคนไทยทั้งจิบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย รักท่านเหลือเกินครับ
ครับ
แล้วก็ยังไม่หายถึงแม้บางครั้งพวกเราเนี่ยใบหน้าจะมีรอยยิ้มแต่หัวใจมันยับเหลือเกินครับ
ครับ อืม
ครับ
ใช้เวลาในการแต่งเนี่ยเท่าที่ WOODY อ่านมาเก้าเก้าวันใช่ไหมฮะ
อ่าอยู่ในห้องบันทึกเสียงเก้าวันครับร่วม
ครับ
ค่ะ
สิบวันส่วนแต่งเนี่ยสี่ชั่วโมงครับ
บันทึกเสียงเก้าวันหมายความว่าอะไรพยายามจะอัดในช่วงแรกแล้วมัน
ครับก็ทำทำสกอร์ขึ้นมานะฮะกับอาจารย์จิรวัฒน์ปานพุ่มเสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไม่ดีผมอยากได้เสียงประสาน
ครับ
อือฮึ
ครับ
อยากได้สักหกเส้นอยากได้เสียงของผู้หญิงสักหกผู้ชายสักหก
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้ประสานให้มันมันมันมีเสียง
อืม
แบบ ให้ให้มันให้ให้มันดูเหมาะเหมาะสมกับเพลงอะฮะ
ครับ
แล้วก็ลื้อแล้วลื้ออีกคราวนี้คนประสานเสียงอะ ครึ่งวันประสานไม่ได้ครับ
อืม
ค่ะ
พอดูเนื้อเพลงแล้วเขาก็ร้องไห้
ร้องไห้กันหมด
ครับ
นี่ครับ
มือกีตาร์เราก็อยากได้กีตาร์แบบกีตาร์คลาสสิกเป็นสายเอ็น
อืม ครับ
อือฮึ
อะไรเงี้ยคนคนมาเล่นกีตาร์ก็เล่นไม่ได้ฮะ
อืม
ส่วนคนเป่าฟลุตนะฮะคุณอัจฉิมาเนี่ย ซึ่งไม่สามารถจะมาอยู่ในห้องบันทึกเสียงได้เขาต้องไปทำที่บ้านแล้วก็ส่งส่งกันเข้ามา
ครับ อืม
ส่งเมลเข้ามาฮะ
อืม
เราทำกันแบบทำลื้อแล้วลื้ออีกทำแล้วทำอีกส่วนตอนที่ผมร้องอ่ะจริงๆแล้วอ่ะตอนที่ร้องในต้นฉบับอ่ะผมร้องเพื่อเป็นไกด์
ครับ
ไกด์ให้กับเด็กๆจากไมค์ทองคำหกคนได้ร้อง
อืม
ค่ะ
แต่ระหว่างร้องเป็นไกด์แล้วผมผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ผมเป็นคนเขียนเพลงนี้ผมก็น่าน่าจะร้องเองไหม
อืม
ร้องเพื่อความอาลัยกับพ่อหลวงของแผ่นดินเราครับ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ก็อย่างที่ฟังเมื่อสักครู่นี้เราก็สัมผัสได้
ครับ
ทุกเนื้อ
ครับ
มีการกรองมีการคิดเนี่ยคือระหว่างที่แต่งระหว่างที่ทำเพลงนี้ขึ้นมา เชื่อว่าคงมีภาพ ที่เราจดจำมันแฟลชแวบกลับมาแล้วกลับมาเล่า ของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าเห็นภาพอะไรบ้างครับพี่น้อง
ครับ ภาพที่เห็นคือผมเห็นพระองค์ท่านตั้งแต่เด็กแล้วว่าเวลาท่านเสด็จไปไหนก็แล้วแต่นะฮะ ท่านจะโน้มพระวรกายของท่านเนี่ย
ครับ
แทบแนบชิดหน้าของ ลูกของท่านประชาชนของท่านตลอดเวลาโดยท่านไม่ถือพระวรกายเลย เอ่อเห็นเห็นภาพเก่าๆที่ท่านเสด็จไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมอิจฉา
ครับ
อืม
คนต่างจังหวัดมากๆที่ได้สัมผัสพระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
ไม่ ไม่เคยพูดให้คนไทยเนี่ยรักท่านเลยแต่เวลาท่านพูดท่านพูดให้คนไทยรักกัน
ครับ
นึกถึงพระองค์ท่านทีไรก็น้ำตาไหลภรรยาผมนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยร้องไห้ทุกครั้งที่เวลาผมลอง ลองหาเมโลดี้ของเพลงนี้ขึ้นมาแค่ สิบสามตุลาเนี่ยผมไปไม่ได้แล้วฮะสิบสามตุลาคนไทยน้ำตาไหลท่วมแผ่นดินทั่วขวานทองทุกท้องถิ่น
อืม ครับ
ฟ้าคงได้ยินเสียงสะอื้นไห้
อืม
ขอขอ
คือมันมันเป็นอะไรที่ มันมันบอกไม่ถูกครับ
นี่นี่อะไรฮะ
ขออนุญาตครับนี่เนื้อที่อาโนต
เนื้อ
เขียนมาใช่ไหมครับ
อ๋อ
อันนี้
ที่แต่ง
อาโนตครับ
อันนี้
อันนี้ก๊อปปี้หรือตัวจริงเลยฮะ
ตัวจริงเลยครับ
ตัวจริงคือผมผมผมเขียนตามความรู้สึกผมไปพาครอบครัวไปพัทยาวัน
จริง
ครับ
นั้นฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอเนื้อท่อนนี้มันจะเป็นท่อนที่สามก้มลงกราบที่ภาพในหลวง
ค่ะ
ท่อนหนึ่งท่อนสองเนี่ยเขียนที่หลังครับ
ครับ ครับ
คือเขียนได้ก็ ส่งให้อาจารย์เหน่งบอกว่าผมอยากได้ดนตรีแนวให้มันเป็นบลูบลู
ครับ
อืม
ค่ะ
นวลๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ก็เขียนตามความรู้สึกเขียนเองก็อ่านไม่ออกฮะ
อืม ครับ
เขียนตามความรู้สึกแล้วก็ ตั้งชื่อเพลงว่าเทวดากลับฟ้า
ครับ
ครับ
ก็ก็มีมีคนก็บอกว่า บางคำใช้ไม่ถูกต้อง
อืม
ผมเขียนครั้งแรกจะมีคำว่าส่งเสด็จ
ครับ
เขาบอกว่าเราเราไม่สามารถที่จะส่งพระองค์ท่านส่งเสด็จได้ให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 ้ทิ้งคำว่าส่งเสด็จ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเข้าห้องบันทึกเสียงใหม่ก็ต้องใช้คำว่าพ่อเสด็จสู่สวรรคาลัย
ครับ ครับ
เพราะตอนท่านสวรรคตใหม่ๆเนี่ยก็ก็มีคำว่าส่งเสด็จส่งเสด็จเราเราเราส่งพ่อไม่ได้นะ
อืม อืม
พ่อท่านเป็นเทวดาที่มีชีวิตที่ที่อยู่กับเรา
อืม ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นพระองค์ท่านได้พักผ่อนเลยแม้แต่เวลาท่านประชวร
ครับ
ท่านเดินไปไหนมีแผนที่มีดินสอมีมีกล้องถ่ายรูป
อืม
ของท่านเนี่ยถ่ายในที่ที่ไม่เจริญพออยู่ในกล้องของท่านแล้วจะเจริญหมด
ครับ
คือผมพูดเหมือนผมอยากจะพูดถึงในหลวงในมุมมองของผม
ครับ
ทุกคนก็มีสิทธิ์พูดหมดทุกคนมีมีสิทธิ์รักพ่อหลวงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงพ่อหลวงผมพูดแทนคนรากหญ้า
ครับ
ที่ใช้ภาษาง่ายๆใช้คำว่าพ่อใช้คำว่าในหลวงจะไม่ใช้ราชาศัพท์มากนักส่วนโครงการของพระองค์ท่าน
อืม
สี่พัน กว่าโครงการนั้นเราไม่สามารถมาอยู่ในเพลงตรงนี้ได้
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมผมดีใจครับ
ครับ
ผมกอดหลานสาวผมน้องสมายตอนนี้อายุได้แปดเดือนจะเก้าเดือนแล้ว
ครับ
ผมบอกกับหลานตลอดเวลาว่าหนูโชคดีนะลูกหนูเกิดในแผ่นดินของรัชกาลที่เก้า
อืม ครับ
เมื่อหลานเขาโตไปผมจะเล่าสู่หลานฟังว่า
ดี
ว่าพระองค์ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินเยอะแยะมากมายพูดไม่หมดหรอกครับเพียงแต่ว่าในฐานะที่ผมปีนี้ผมอายุหกสิบสามผมเกิดมาผมก็เห็นท่านทรงงานแล้ว
ครับ
แล้วคนไทยอ่ะที่เราเหนื่อยกันทุกวันเนี่ยเศษเสี้ยวของพระองค์ท่านยังไม่ได้เลย
ครับ
รักกันนะครับผมอยากจะฝากคนไทยอยู่คำนะฮะ
ใช่เลยครับ
ในเวลานี้นะครับถ้าถ้าท่านคิดคิดได้ให้ช่วยคิดถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือแต่ถ้าให้ความร่วมมือก็ไม่ได้อีกก็ช่วยให้กำลังใจแม้ให้กำลังใจกันไม่ได้อีกผมว่าให้ท่านสงบนิ่งอย่าสกัดกั้นและวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ในสิ่งที่คุณทำไม่ได้และคุณไม่รู้จริงคนไทยต้องรักกันนะครับฝากไว้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อาโนต
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
อย่างยิ่งเลยนะที่มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับอาโนตครับ
เล่าเรื่องราวแชร์เรื่องราวให้เราในเช้านี้ร้องให้เรากับเราด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้สัมผัสได้เลยถึงความรักนะที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะ